อยากยืนหัวแถวต้องดูคลิปนี้ นี่คือแนวคิด สาม ข้อจากสงครามส่งด่วน ที่จะช่วยให้คุณเล่น Golden Spatula ได้ดียิ่งขึ้น
ทำไม่ได้ก็ออกไป
ข้อแรก สายป่านคุณสั้น ถ้าคุณรีบ reroll ตั้งแต่ต้นเกม หรือใจร้อนเกินไป พอมีทองนิดหน่อยก็ใช้จนหมดเพื่อหาตัวละคร สอง ดาว หรือหวังเอาชนะทุกรอบ การทำสงคราม reroll แบบนี้จะส่งผลเสียต่อคุณในระยะยาว เพราะคุณจะไม่มีทองมากพอสำหรับใช้ยามฉุกเฉิน ดังนั้นควรเก็บทองให้ถึง สิบ ยี่สิบ สามสิบ ทองขึ้นไปซะก่อน
สายป่านคุณสั้น คุณจะตายก่อน
ข้อ สอง ไม่กล้าใช้เงินในจังหวะที่จำเป็น ตรงกันข้ามกับข้อแรก คือการขี้เหนียวเกินไป ผู้เล่นบางคนยึดติดกับการต้องมีเงิน ห้าสิบ ทองตลอดเวลา จนไม่กล้าใช้เงินเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของบอร์ดทำให้พลังชีวิตลดลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายมีเงิน ห้าสิบ ทองไป แต่เหลือพลังชีวิตแค่หนึ่งก็แพ้ไปในที่สุด
เฮ้ย มึงไปเปลี่ยนชื่อเป็นผ้าเบรกบริษัทไป
ข้อ สาม ทำตัวเหมือนไม่มีคู่แข่ง ผู้เล่นบางคนทำตัวเหมือนเล่นเกมคนเดียว คือจัดแค่บอร์ดของตัวเองอยู่อย่างนั้น โดยไม่เคยกดดูบอร์ดของผู้เล่นคนอื่นเลย ซึ่งอันตรายมากในช่วงกลางเกมถึงท้ายเกม ควรไปส่องดูบ้านคนอื่นบ้าง แบบนี้อ้าวเฮ้ย
มันจะไปแหกสุพ่อมันแล้วไงวะ
สำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกคันไม้คันมือ ก็สามารถไปลองใช้วิธีผมกันได้ หรือถ้าคุณเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่ไม่เคยเล่น ก็สามารถดาวน์โหลดเกม Golden Spatula มาเล่นกันได้เลยอ้อมีทั้ง iOS และ Android เลยนะ
ตอนนี้คุณได้เป็นหัวแถวแล้ว